ช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus นะครับสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจและมีกิจกรรมดีๆนะครับของทาง K-Expert มาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงิน K-Expert มีคำตอบสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับสำหรับกิจกรรม K-Expert ปลุกฝันเป็นจริงฝันอะไรอย่ารอช้าไปปลุกฝันกับ K-Expert นะครับแล้วทำมันให้เป็นจริงวันนี้ครับที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศรับสิ่งดีๆอีก3อย่างด้วยกันทั้งสมุดใส่พาสบุ๊กปกหนัง Limited Edition จำนวนจำกัดคูปองดอกเบี้ยพิเศษสำหรับบัญชีเงินฝากปลุกฝันและก็สิทธิ์ในการลุ้นทองรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาททุกสัปดาห์อย่าช้านะครับไปปลุกฝันแล้วทำมันให้จริงกันเลยในวันนี้เมื่อลูกค้าร่วมแคมเปญ K-Expert ปลุกฝันเป็นจริงระหว่าง 17 มีนาถึง 12 พฤษภาคมนี้รับไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดใส่พาสบุ๊กจำนวน 10,000 เล่มตลอดแคมเปญมูลค่า 180 บาทคูปองดอกเบี้ยพิเศษเงินฝากคล่องตัวครอบครัวอุ่นใจ 9 เดือนบวกเพิ่ม 0.3% ต่อปีจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคล่องตัวครอบครัวอุ่นใจตามประกาศธนาคารกสิกรไทยณวันที่ฝากเงินและพิเศษนะครับลุ้นรับบัตรกำนัลทองคำมูลค่ากว่า 100,000 บาททุกสัปดาห์รับสิทธิ์ 1 รางวัลตลอดแคมเปญนะครับแล้วก็ลุ้นรับรางวัลบัตรทองคำมูลค่า 100,000 บาทต่อรางวัลจำนวน 10 รางวัลทุกสัปดาห์รวม 8 สัปดาห์ด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมถึง 12 พฤษภาคมนี้นะครับต้องบอกว่ารวม 80 รางวัลมูลค่ารวมแล้วกว่า 800,000 บาทนะครับนี่คือพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นติดต่อได้กับธนาคารกสิกรไทยที่มีสัญลักษณ์ K-Expert นะครับส่วนช่วงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ K-Expert เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านโดยเฉพาะท่านที่เตรียมตัวจะ Early Retire เตรียมอาชีพเสริมกันไว้แล้วหรือยังนะครับวันนี้ช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับคุณเหมียวคุณฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับคุณเหมียวครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธและท่านผู้ฟังครับ
คุณเหมียวครับเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมอาชีพเสริมให้พร้อมก่อนจะ Early Retire เนี่ยมันสำคัญมันจำเป็นและเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆไหมครับเหมียว
โอ้โหสำคัญมากๆเลยฮะคือสำคัญทั้งเด็กที่จบใหม่ แล้วก็สำคัญสำหรับคนที่ทำงานมาแล้ว แล้วก็บอกว่าอยากจะ
ครับ
Early Retire ไปเป็นเถ้าแก่เอง อันนี้สำคัญเลยนะฮะว่าควรที่จะทำอาชีพเสริมไว้ก่อน เพราะเหมือนเป็นการได้ทดลองทำนะว่าถ้าทำไปแล้วจะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ
นะครับ ทำไมเหมียวถึงสนับสนุน ให้หาอาชีพเสริมเตรียมไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับกลุ่มนี้แหละฮะกลุ่มเตรียมจะ Early Retire เนี่ยหรือคนเตรียมตัวจะเป็นเถ้าแก่เนี่ย
ครับก็ประเด็นแรกสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงานก่อนละกันนะ
ครับ
คือส่วนใหญ่เราจะสังเกตว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาจบมาปุ๊บบอกว่าอยากจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับ
อ่าเยอะเยอะ
ซึ่งจริงๆเยอะมากด้วยในช่วงนี้แล้วก็จะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เด็กคนนั้นนะมีไฟแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นแต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญสำหรับเด็กจบใหม่ก็คือประสบการณ์น้อย
อืม ขาดประสบการณ์
ก็เรียกว่าชั่วโมงบินน้อยนั่นเองนะครับดังนั้นเวลาไปเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยเด็กจบใหม่จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาค่อนข้างจำกัด
ครับ
ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวก็มีค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ดังนั้นสำหรับเด็กจบใหม่อันนี้ผมสนับสนุนว่าควรไปทำอาชีพเสริม
ครับ
เพราะว่าเป็นการฝึกปรือทักษะอื่นๆไปด้วยนะฮะแทนที่จะทำงานหลักอย่างเดียวเราได้ทักษะแค่ไม่กี่อย่างอาชีพเสริมเป็นตัวเพิ่มทักษะอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญประการที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ คือทำงานหลักไปก่อนแล้วก็เตรียมหาอาชีพเสริมไว้โดยยังไม่ต้องรีบลาออกมา
ใช่ครับจะมีเคสอันนึงที่เป็นบริษัทติดแก๊สรถยนต์นะที่เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ครับ อืม
ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจติดแก๊สมาอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอเรียนจบเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเปิดร้านแต่เขาบอกว่ายอมไปเป็นเด็กในอู่ติดแก๊สก่อน
ครับ อันนี้หมายถึงคุณแม่สายใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้วครับท่านนี้เลยครับคือเวลาไปเป็นเด็กในอู่ติดแก๊สเราจะได้เห็นภาพรวมละว่าเอ๊ะทำธุรกิจจริงๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องการติดแก๊สอย่างเดียวแต่รวมถึงไปการบริหารจัดการทุกอย่างบริหารลูกค้าด้วยนะ
อา อืม ครับ ครับ
จนวันหนึ่งเมื่อเขาพร้อมเข้ามาทำธุรกิจของตัวเอง
อืม
ก็เรียกว่าได้สั่งสมประสบการณ์มาพอสมควรโดยที่ไม่ต้องลงทุนด้วยตัวเอง
ครับ อา
นะเป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับเด็กจบใหม่
คือไปชิมลางไปหาประสบการณ์เสียก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนที่จะออกมาลุยด้วยตัวเองแบบเต็มตัวอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผม
มันเป็นการลดความเสี่ยงมันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็สะสมชั่วโมงบินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งกรณีนี้ก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับคนที่ทำงานมานานแล้วและบอกว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอันนี้ผมก็ยิ่งแนะนำเลยว่าควรจะไปทำอาชีพเสริมในตอนที่เราทำอาชีพหลักนี้แหละนะครับ
อืม อืม คุณไปลองให้ทำเป็นอาชีพเสริมก่อน
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งพลัวลาออกมาเลย
ใช่ครับก็จะว่าไปฟังดูคล้ายๆกับเหยียบเรือสองแคม
อืม
<laughs> ซึ่งก็จริงอยู่
มันอาจจำเป็นในช่วงแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับผมคือการเหยียบเรือสองแคมลักษณะนี้มันมีประโยชน์นะฮะคือเรามองอีกมุมหนึ่งจะพบว่ามันเป็นการบังคับให้เราเนี่ยเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
อืม
ไม่ใช่กระโดดมาตุ้มลงภาพใหญ่เลยนะครับ
อา
การเริ่มจากจุดเล็กๆก็มีความสำคัญคือถ้าเป็นธุรกิจหลักขึ้นมาแล้วจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะ
ครับ อืม
ครั้งก่อนผมกับพี่ยุทธก็เคยได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ๆ
ก็เป็นเรื่องร้านกาแฟ
อืม
ซึ่งแฟรนไชส์ร้านกาแฟดูเหมือนมีสูตรสำเร็จค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทั้งแบรนด์เนมทั้งเมนูทั้งฐานลูกค้าแต่ว่าเวลาคนไปซื้อแฟรนไชส์มาแล้วทำเข้าจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
พบปัญหาค่อนข้างเยอะมากเลย
ไอ้ที่ไม่ work ก็เยอะนะ
โอ้ ครับลูกค้าจะเข้าไหมนะฮะลูกจ้างล่ะจะลาออกหรือเปล่าสต็อกสินค้าเก็บยังไงไม่ให้เสีย
อา ครับ
นี่ขนาดแฟรนไชส์นะฮะ
ครับ
ยิ่งถ้าเราไปสร้างธุรกิจเองกระโดดไปทำเองเนี่ยมันมีเรื่องจุกจิกที่ต้องเตรียมตัวเยอะมาก
เพราะว่าต้องเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยตัวเองเลย
ใช่ถูกต้องเลยครับ
มันต้องยิ่งมีเรื่องยุ่งยากให้แก้ปัญหาเยอะมากขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่า
ครับดังนั้นจำเป็นมากๆนะฮะในการที่จะทำอาชีพเสริมเพื่อเป็นการชิมลางก่อนว่าตกลงมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับ
อืมเห็นเมียบอกว่ามันเหมือนกับตำราพิชัยสงครามของซุนวูใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ ซุนวูนี่ให้ข้อคิดที่ดีมากนะฮะท่านบอกว่าเราควรเลือกทำสงครามที่จะชนะเท่านั้น
<chuckles> ถ้าไม่คิดว่าชนะก็อย่าคิดจะเริ่มทำสงคราม
อย่าทำ ถูกต้องครับเป็นการเปลืองทรัพยากรอย่างมากนะฮะ
<chuckles> ให้เลือกทำสงครามที่จะชนะเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ครับเมียวจริงไหมที่มักจะมีคำแนะนำกันว่าในการที่เราเริ่มต้นมองหาอาชีพเสริมเนี่ยอย่าไปนึกว่ามันจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือทำแล้วได้เงินเยอะๆเลยตั้งแต่ทีแรกอย่าเอาเรื่องเงินเยอะๆเป็นหลักตั้งแต่ทีแรกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับจะว่าไปเวลาเราทำอาชีพเสริมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราตอบโจทย์ตัวเองได้ไหม
อืมอืมอืม
ว่าอาชีพที่เราเลือกเนี่ยเลือกไปเพราะอะไรนะครับคือมันมีอาชีพเสริมในโลกเนี่ยเยอะมาก
ครับ <chuckles>
<laughs> อย่างเช่นถ้าในต่างประเทศนะก็จะมีอาชีพแบบรับจ้างพาสุนัขไปเดินเล่นเป็นสุนัขของผู้บริหาร
อ่า ครับ
ซึ่งคิดเป็นชั่วโมงหนึ่งก็ทำเงินได้พอสมควรนะ
อืม
แต่ว่าอาชีพนี้มีประโยชน์หรือไม่อันนี้ก็ต้องตอบดีๆนะเพราะว่าถ้าพาสุนัขไปเดินเล่นแล้วได้เงินอย่างเดียวตกเย็นกลับบ้านนอนหลับก็ได้แค่เงินนะแต่ว่าการที่
ครับ อืมไม่ได้ประสบการณ์
ไม่ได้ประสบการณ์แล้วก็การที่เราจะไปสร้างเป็นอาชีพหลักมันก็จะยาก
ครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่าการพาสุนัขไปเดินเล่นทำให้เราเข้าใจแล้วว่ากลุ่มผู้บริโภคมีความต้องการอย่างไร
อืม
ต่อไปเราเอาตรงนี้ไปเป็นประโยชน์ในการเปิดเป็นร้านให้บริการสำหรับคนที่รักสุนัขอันนี้จะเป็นการตอบโจทย์ตัวเองได้ที่ดีนะฮะ
เออ ได้ทั้งเงินและควรจะได้ประสบการณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับดังนั้น
ในการหาอาชีพเสริมเนี่ย
จุดนี้สำคัญเลยครับว่าการหาอาชีพเสริมคือเราก็ต้องมองภาพตัวเองว่านี่คือหนึ่งในขั้นตอนที่เราจะเป็นอาชีพหลักไม่อยากให้การหาอาชีพเสริมแค่สร้างรายได้แล้วจบไปนะ
ครับ เอ๊ะเมียวครับแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราพอจะจัดกลุ่มอาชีพเสริมได้ไหมครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินทุนสักเท่าไหร่ยังไงบ้างเมียว
อ๋อครับผมก็จริงๆอาชีพเสริมที่ว่ามีอยู่เยอะๆเนี่ยครับมันมีลักษณะที่คล้ายๆกันอยู่
ครับ อืม
ถ้าเราลองจัดกลุ่มคร่าวๆนะครับผมคิดว่ามันมีอยู่2กลุ่ม
ครับ
นะกลุ่มแรกก็คือเรียกว่าใช้ตัวเองเป็นวัตถุดิบนะคือใช้ทักษะความสามารถของตัวเองหรือว่าใช้เวลาที่ตัวเองมีเป็นวัตถุดิบ
อืม ครับ
ก็ยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นกันนะฮะมีสอนพิเศษมีหรือว่าบางท่านก็ครีเอทีฟหน่อยก็เป็นพิธีกรงานแต่ง
อา อืม
ก็มีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เรียกว่ามีข้อดีในแง่ว่าต้นทุนต่ำคือใช้ตัวเราเองเป็นวัตถุดิบอย่างเดียวไม่ต้องลงเงินอะไรมากเท่าไหร่
ครับ อืม
แต่ข้อเสียที่สำคัญนะฮะคือการที่จะสร้างรายได้ก็ค่อนข้างจำกัดด้วย
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลาหรือเปล่าถ้าวันไหนเราติดงานไม่สามารถรับจ็อบนั้นได้ก็
อืม
ไม่มีรายได้ไป อันนี้เป็นประเภทแรกที่กล่าวถึง
ครับ
ส่วนประเภทที่2ก็คือเริ่มมีการใช้เงินลงทุนเยอะขึ้นละ
อืมอืม
นะครับ มีกระบวนการในการจัดหาวัตถุดิบมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
คิดค้นบริการที่มีจุดเด่นนะฮะ
อืม
อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นเป็นติดแก๊สรถยนต์นี่ก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจจะมีทำเบเกอรี่ทำเค้กหรือว่าจะผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ
อา
handmade ก็ได้นะครับ
ครับก็มีเงินลงทุนบวกกับเวลาบวกกับประสบการณ์
ใช่ครับ
และต้องใช้งานฝีมือด้วย
เรียกว่าเริ่มใช้ทักษะหลากหลายขึ้นใช้เงินทุนใช้วัตถุดิบต่างๆนะ
รูปแบบที่2ดูเหมือนจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็เป็นรูปแบบที่ใกล้เคียงกับความเป็นองค์กร
อืม
และก็ใกล้เคียงกับการจะพัฒนาไปเป็นอาชีพหลักได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดใครเล็งๆว่าเป็นอาชีพหลักผมอยากให้มองเป็นขั้นเป็นตอนคือ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปเลือกอาชีพที่ไม่สามารถพัฒนาต่อได้หรือว่าพัฒนาต่อได้ยากควรเลือกอาชีพที่มีลักษณะที่ซับซ้อนนิดนึงนะฮะแล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปเป็นอาชีพหลักอันนี้จะดีกว่านะครับ
ครับ ครับ นะฮะเรื่องของแรงจูงใจนะฮะเรื่องของการใช้เงินลงทุนเยอะขึ้นในแบบที่2เนี่ย ก็เป็นเหตุจูงใจให้ผู้ทำอาชีพเสริมลักษณะนี้เนี่ยมักจะหาวิธีต่างๆเพื่อจะสร้างความน่าสนใจให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อคุ้มกับเงินลงทุนมากขึ้นประเภทที่2เนี่ยมันจะเป็นการปูทางไปสู่อาชีพหลักในอนาคตได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับเหมียวมันจะใกล้ความจริงมากขึ้นด้วยใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับผม ใกล้ความจริงมากขึ้นอย่างในอดีตที่เราเคยเห็นนะก็คือทำเค้กทำขนม
ครับ
แล้วก็ส่งขายตามงานต่างๆซึ่งอาจจะไม่ได้มีแบรนด์อะไรแต่พอมาในยุคปัจจุบันการที่มีพวกโซเชียลมีเดียเข้ามาหลายท่านจะเริ่มทำ
อา ครับ อืม
Facebook มีแฟนเพจของตัวเองนะ
ครับ
มี Instagram แล้วก็เปิดขายแบบออนไลน์เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีหน้าร้านเหมือนในอดีตแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมในการที่จะแปลงอาชีพเสริมที่เราชอบให้เป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนะครับ
นะงั้นเหมียวสรุปหน่อยครับว่าหากจะแปลงอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักเนี่ยจะให้คำแนะนำยังไงดี
ครับจุดแรกสุดก็ต้องดูจากสิ่งที่เราชอบเรารักคือเราก็อยากที่จะให้เลือกอาชีพที่มีความสุขคือทำไปด้วยมีความสุขไปด้วยแปลงเป็นเงินได้ด้วยในอนาคตอันนั้นเป็นแบบพื้นฐานขั้นแรกนะครับ
ครับ
คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเงินกันบ้างอันนี้เป็นกรณีที่เคยเจอมาหลายๆเคสเลย
อืม
หลายท่านนะครับเวลาทำอาชีพเสริมเสร็จปุ๊บบอกว่าไปแปลงเป็นอาชีพหลัก
ครับ
ก็มีการจดทะเบียนการค้า
อืม
ธุรกิจก็เริ่มอยู่ตัวในขั้นนั้น
ครับ
ก็มีการมาติดต่อทางสถาบันการเงินเพื่อขอวงเงินหมุนเวียน
ครับ
คราวนี้มันจะติดปัญหาครับด้วยเหตุที่ว่าเราไม่ได้เตรียมในเรื่องของเอกสารประวัติการเดินบัญชีมาก่อน
อืม
ดังนั้นเวลาไปขอแบงค์เนี่ยก็มักจะถูกปฏิเสธ
ครับ
นะเพราะด้วยหลักการแล้วคือแบงค์จะให้สินเชื่อก็ต่อเมื่อมีหลักฐานมายืนยันว่า มีความต้องการในการใช้เงินหมุนเวียนเท่าไหร่
ใช่ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นรายได้หรือว่ารายจ่ายที่เกิดขึ้น
อืม
ระยะเวลาในการให้สินเชื่อเมื่อขายระยะเวลาในการจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบเมื่อซื้อ
ครับ
เขาจะมาคำนวณเป็นวงเงินให้การที่เราไม่มีเอกสารการเดินบัญชีพวกนี้ทำให้สถาบันการเงินเนี่ยพิจารณาสินเชื่อได้ยากมาก
อืม เราควรมีเอกสารการเดินบัญชีย้อนหลังเตรียมไว้อย่างน้อยสักเท่าไหร่ครับเหมียวครับ
เอาแค่อย่างน้อย1 ปีนะครับก็เห็นภาพแล้วครับ
อย่างน้อย 1 ปี เราควรจะมีหลักฐานการเดินบัญชี ในการทำธุรกิจมาแล้วอย่างน้อย1ปีนะครับ
ครับก็
ก่อนจะไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับ
ใช่ถูกต้องเลยครับหรือว่าจะเป็นใบจดทะเบียนการค้าก็อย่างน้อย1ปีเหมือนกัน
ครับ
คือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราสามารถบริหารจัดการธุรกิจให้ได้อย่างลุล่วงคือเรียกว่าเอาตัวรอดมาละได้ในช่วง1ปี
ครับ
ดังนั้นโอกาสที่ต่อไปจะประสบความสำเร็จทางสถาบันการเงินก็มีความอุ่นใจมากกว่า
ครับ
นะครับก็แนะนำเลยว่าใครอยากทำอาชีพเสริมแล้วพัฒนาไปเป็นอาชีพหลักก็อย่าลืมมีการเดินบัญชีไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะครับการเงินจะได้ไม่สะดุดประมาณนั้น
อืม ครับ
นะครับ
มีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมครับเมียว
แล้วก็ในเรื่องของการทำอาชีพเสริมนะก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญคือการจัดแบ่งเวลา
ครับ อืม
เพราะว่าเราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีไม่ไปกระทบกับเวลาหลักไม่งั้นเอาเวลาไปทำอาชีพเสริมเดี๋ยวนายจ้างหลักก็จะไม่ค่อยดีใจมากเท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้อาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักก่อนเวลาอันควร
จะว่าไปเป็นเรื่องของจริยธรรมในการทำงานด้วยในการทำงาน
ครับ มันเป็นมารยาทด้วยนะ
ครับผม
ครับเอาละครับเมียวครับถ้ามีเรื่องที่น่าสนใจหรือว่าสงสัยในเรื่องแบบนี้ถามมายังทาง K-Expert ได้ด้วยใช่ไหมครับเมียว
ครับได้ครับส่งมาที่อีเมลได้นะครับที่ k-expert@kasikornbank.com นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถสอบถามเข้ามาทางโทรศัพท์ได้นะครับที่เบอร์ 028888888 และกด 09 นะครับ
ครับนะแล้วก็อยากให้ติดตามรายการ The Expert ปลุกฝัน2กันด้วยใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับนี่คือการสร้างฝันสร้างแรงบันดาลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครอยากทำอาชีพเสริมให้เป็นอาชีพหลักนะลองไปดูซิว่าคนอื่นเขามีความฝันอะไรกันบ้างบางคนเจออุปสรรคต่างๆนานานะแต่ว่ายังมีแรงกายแรงใจที่จะทำความฝัน
ครับ
ตัวเราเองก็เหมือนกันเรามีความฝันก็ลุกขึ้นมาทำมันให้สำเร็จแล้ว K-Expert ก็จะมีส่วนช่วยในการให้คำแนะนำของท่านนะครับ
ครับ K-Expert ปลุกฝัน2นะครับ
ครับผม
ทุกวันศุกร์นะครับ
ครับทุกวันศุกร์ทางช่อง 5
3 ทุ่ม 10 นาทีทางททบ5นะครับส่วนโปรแกรม K-Expert My Port คืออะไรครับเมียว
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ทางกสิกรไทยตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะดูว่าสินทรัพย์ตัวเองที่มีอยู่เนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะลงทุนถูกวิธีหรือเปล่าโปรแกรม
อืม
K-Expert My Port ก็จะช่วยรวบรวมสินทรัพย์แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของแต่ละเป้าหมายให้
อืม
อันนี้ก็สามารถใช้ได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกของ
ครับ
Kasikornbank K Cyber Service เท่านั้นเองนะครับ
ครับดีครับดีครับเอาละครับสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการต่างๆของทาง K-Expert ที่เบอร์ไหนย้ำอีกทีครับเหมียวครับ
ครับเป็นเบอร์ 028888888 และกด 09 นะครับ
ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับเหมียวครับ
ครับขอบคุณครับพี่ยุทธและท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเหมียวฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์นะครับคุณเหมียวฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนในเรื่องของการเตรียมอาชีพเสริมให้พร้อมก่อน Early Retire นะครับ